ผิวงานชิ้นนี้นะครับเป็นผิวที่เรายังไม่ได้มีการขัดปรับผิวส้มนะครับเมื่อเราติดตั้งฟิล์มใสกันลอยไปแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าลักษณะของคลื่นไฟของคลื่นฟิล์มนั้นดูไม่เรียบเลยนะครับแต่ทีนี้มาดูชิ้นนี้ครับิ้น,นี้เป็นฟิล์มลักษณะเดียวกันนะครับประตูบานนี้เรามีการขัดปรับผิวส้มแล้วเดีย๋ยวผมจะรีดให้ดูเพื่อนๆอาจจะเห็นนะครับประตูบานนี้ทั้งบานเรามีการขัดปรับผิวส้มแล้วเมื่อติดฟิล์มไปแล้วเป็นไงครับความเงางามเขาโดดเด่นขึ้นมาเลย เ,เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าการติดตั้งฟิล์มใสกันรอยของร้านออโต้สปาแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเตรียมสีผิวครับที่เอาแบบว่าลึกถึงที่สุดเลยในเรื่องของความเงางามนะครับอะมาดูตัวอย่างด้านหน้าครับผิวงานชิ้นนี้นะครับเป็นผิวที่เรายังไม่ได้มีการขัดปรับผิวส้มนะครับเมื่อเราติดตั้งฟิล์มใสกันรอยไปแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าลักษณะของคลื่นไฟของคลื่นฟิล์มนั้นดูไม่เรียบเลยนะครับ ด้านข้างตัวนี้นไม่ติดฟิล์มนะตัวนี้ก็ติดฟิล์มไปแล้วเห็นไหมครับว่าเขาจะมีความเป็นผิวส้มหนักกว่าเดิมอีกแต่ทีนี้มาดูชิ้นนี้ครับชิ <ez> ้นี้เป็นฟิล์มลักษณะเดียวกันนะครับประตูบานนี้เรามีการขัดปับผิวส้มแล้วเดี๋ยวผมจะรีดให้ดูว่าลักษณะของสีผิวจะเรียบแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดเพื่อนๆอาจจะเห็นนะครับประตูบานนี้ทั้งบานเรามีการขัดปับผิวส้มแล้วเมื่อติดฟิล์มไปแล้วเป็นไงครับความเงางามเขาโดดเด่นขึ้นมาเลยแล้วก็ในเรื่องของความเรียบเร Bonjour ียของ สีหลอดไฟเห็นไหมครับเขาจะเรียบเนียนแบบนี้เลยนี่แหละครับเพื่อนๆถ้าอยากติดตั้งฟิล์มใส่กันรอยดูให้ดีครับการขัดปรับผิวส้มการเตรียมผิวแบบบ r i l l o r f i n i s h นั้นจะได้ความงามของการติดฟิล์มมากกว่าการเตรียมผิวแบบทั่วๆไปนะครับแต่เรายิ่งแบบว่าล้างรถเสร็จลูบดินน้ำมันแล้วก็ติดตั้งฟิล์มใสกันรอยจะได้งานแบบคุ่นๆแบบนี้เลยครับฉะนั้นครับจากติดตั้งฟิล์มใสกันรอยเช็คให้ดีดูให้ชัวร์ครับจะได้งานที่สวยและคุ้มค่าครับ